สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ สวัสดีครับทักทายยามบ่ายครับ สวัสดีครับ นี่ท่านผู้ชมหนึ่งคนแล้วว่า นี่เดี๋ยวมาดูช็อตเด็ดช็อตเด็ดนะ สวัสดีครับทักทายกันครับผมนี่ ก็มาอยู่กับหกล้อจันทบุรีนะครับ หรือพี่บอย Excavator เนาะ นะครับตอนนี้ก็งานขยายสระเก่านะครับเนาะ สวนทุเรียนนะครับอาไร่เนาะนะครับ นี่เจ้าของที่ก็มาชมแล้วครับนี่ โอ้ยไม้จิ้มฟันใหญ่แท้เนี่ย บัด เนี่ยเสียวๆอีกแล้วเสียวๆอีกแล้ว เนี่ยสัญญาณดีไหมครับทักทายกันได้เนาะ สัญญาณดีไหมภาพชัดไหม นะครับพามาชมของของเด็ดนะครับเมืองจันทบุรีเนาะนะครับ กับทีมงานไกเลอร์นะครับ เดี๋ยวมีเด็ดให้ดูครับ กับ Cat สามสองศูนย์ NextGen นะครับ กับพี่บอยหกร้อยจันทบุรีเนาะนี่ ตอนนี้เราก็อยู่ในสวนนะครับสวน เรียนนะครับแถวพื้นที่เขาสุกิมนะครับเนาะ นี่ cat สวยๆใหญ่ๆนะครับ ลงชั้นสองนะครับไปไม่รอดเนาะนะครับ หินเป็นก้อนครับหินเป็นแผ่นเลยนะครับตอนแรกก็จะขุดลึกลงไปเหมือนตัวนี้นะครับเหมือน พอขุดมาได้ถึงเนี่ยนะครับนี่แล้วนี้เจอแผ่นหินทั้งหมดเลยนะครับเป็นหินหมดเลยนะครับ ได้เท่านี้นะครับนี่ ตอนนี้ก็แต่งแล้วนะก็ทอยดินไปด้วยนะนี่ เรื่องขับมันขับอะไรไม่ต้องพูดถึงมันอยู่แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวก็หาช็อตเด็ดให้ชมอีกเนี่ยเนี่ยคอยดูอะ โอ้ย ภาพชัดไหมครับผมนี่ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ใต้ต้นนะครับมะปางนะมะไฟมะไฟหรือโทษที นะครับสวนมะไฟ อืม นี่ เดี๋ยวก็แต่งขอบสระครับนี่ ฝากด้วยช่อง YouTube พี่เขาเนาะนะครับหกล้อจันทบุรีหรือบอย Excavator เนาะ นี่ไปดูได้ครับคนติดตามหลักหมื่นหลักแสนเนาะโอ้ช่องใหญ่ครับ นะครับแต่ว่าวันนี้ไม่มีเวลาถ่ายคลิปแล้วนะ ขับไมโครอย่างเดียววันนี้นะครับนี่ ขับมันขับใหญ่ขับตับเต็มอุ้มนี่สัญญาณชัดไหมครับ นี่ทักทายได้ผมนะ นี่ ยาวไปครับยาวไปนะครับไลฟ์สดก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับนานๆทีเนาะ นี่ดูกันไปครับ ดูกันยาว ว่าน้องปักว่า ผ่านผ่าน นี่ เจนปักบอก นี่ โอ้ย นั่งยาวๆดู สวยๆตักแต่ละทีเต็มอุ้มเต็มอุ้มคันใหญ่คันโต เดี๋ยวก็หาช็อตอะไรให้เล่นอีกแล้วเนี่ย นี่ ว่าจะเข้าไปใกล้อยู่ไม่ได้อันตราย คันนี้ เข้าใกล้ไม่ได้ มีท่าเล่นตลอดนี่ เนี่ย สระลูกเดิมเมื่อก่อนใช้สลิงดึงเอาเนาะ เมื่อสามสิบปีที่แล้วบ่อนี่นี่ เพิ่งมาลอกขยายเพิ่มเติมนะครับนี่ เดี๋ยวดูกันใกล้ๆเดี๋ยวมีช็อตเด็ดให้ชมนะครับดูกันยาวๆกับหกล้อจันทบุรีเนาะนะครับทีมงานไกลเลิกนะครับจันทบุรีนะ นี่เจ้าของสวนก็ happy ดีนะครับนี่ ไฟก็มีให้กินนะนี่สวนมะไผ่ มาไฟเนาะ สำเนียงสำเนียงออกผิดป่ะ เลยถ่ายคลิปให้น้องๆพี่ๆนะครับเข้ามาดูกันเนาะนี่ไลฟ์สด เดี๋ยวเราก็จะขยับไปใกล้ๆเนาะเดี๋ยวเด้อ เด้อเนี่ยสวนมาไฟ นี่ มาไฟก็มีให้กิน ทุเรียนก็มีให้กิน แต่กินไม่ได้ของเขา นี่ นี่ลูกที่เขาขายไปแล้วนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ มาไฟนี่โอ้ เอามาใกล้ๆมาเนี่ย ดูใกล้ๆเนี่ย เว้ยมาใกล้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลดเห็นไหมมาแล้วโอ้ นี่ครับ ดู กันยาวเนาะโอ้ นี่ นี่นี่นี่ ทักทายทักทายนี่ โอ้ อันตรายบอกว่าเข้าใกล้ไม่ได้คันนี้เนี่ยโอ้โห นี่ชัดไหมครับชัดไหมภาพ <laughs> โอ้ ยา เนี่ยครับมีของให้เล่นตลอดนะถ้าเข้าใกล้เนี่ยนี่ ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับนี่ ไลฟ์สดให้ชมเนาะนี่สัญลักษณ์ทีมงานไกลเลิกเนาะนี่นี่นี่ ทีมงานใหญ่เขานะครับเมืองจันทร์นะ ดูก็มันไปตลอดเลยพี่น้อง โอ้ย นี่ ยิ่ง ไกลเลิกงานรถยิ่งเร็วครับพี่น้อง บาทุ บรรยากาศก็เย็นสบายนะครับอยู่สวนเนาะนี่ โอ้ นี่ครับสัญลักษณ์โลโก้นะ Cat สามสองศูนย์ NextGen นะครับ นี่ตัวท็อปเลยนี่ ขับทีไรมันทุกทีนะครับ ไปติดตามช่องพี่ก็ได้เนาะนะครับหกล้อจันทบุรีนะครับนี่ลงไปแล้ว ลงไปแล้วเด้อลงไปแล้วเด้อ ลงไปแล้วลงไปแล้ว ลงไปแล้ว เดี๋ยวดูหน้าดูตาพี่ก่อน อะไรฮะ อะไรพี่ อ๋อได้ ด้วยแป๊บนึงพี่เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อถ่ายพี่เขาด้วยเด้อแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โห ถือสองกล้องเลยบันตาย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  มาเดี๋ยวเอา โอ้ยไปแล้วแล้ว ตายถือสองกล้องมาเนี่ย ตายคักคักตายคักคัก โอ้ ขออนุญาตพี่ๆน้องๆเด้อเดี๋ยวขอจบไลฟ์สดก่อนนะครับถือสองไม้สองมือไม่ได้เด้อนะครับเดี๋ยวถ่ายพี่เขาก่อน เดี๋ยวค่อยไปชมกันในคลิปเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะโอเคโอเค